เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม กับผมนายคานาเมะแคสเตอร์ไนท์นะครับผม ก็วันนี้จะมา ไม่ได้มาเล่นเกมนะ แต่ว่าจะมาแค่มาพูดถึงเกี่ยวกับเนี่ยไอตัวเกม Line Plan หรือ Line Play ก็ได้นะฮะ จะเรียกไงก็ได้นะฮะ ก็ <coughs> จะพูดถึงที่ว่า คือผมเป็นห่วงคนบางคนนะฮะ คือที่เล่นเกมนี้นะ คือใครก็ตามที่เล่นเกมนี้นะ เพราะว่า <coughs> คือเกมนี้เนี่ยมันแบบให้เราสร้างตัวอวตารแล้วเราไม่เห็นตัวคือผู้เล่นจริงๆนะฮะ นอกจากเขาจะวางรูปไว้ที่ไดอารี่นะนี่ที่วางไว้นี่นะฮะ เห็นไหม อ๋อ <laughs> อันน้าแป๊บ ไม่ได้บอกกันเล่น ไม่เล่น เล่นเฉยเลย <laughs> ออกก่อน โอเค นี่มันบ้านผมนะ ซึ่งตัวนี้ผมก็เล่นประจำอยู่นะฮะ ซึ่งผมมี2บัญชีนะฮะ นี่นะฮะ นี่ตัวผมนะ โปรโมทนิดหน่อย <laughs> ก็ที่ผมจะมาพูดคือขอให้ระวังนะฮะ คนที่เล่นเกมนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่ว่าเป็นเด็ก หรือว่าจะอายุ สักเท่าไหร่นะฮะ ก็ขอให้ระวังด้วยนะฮะ ในเรื่องนี้นะฮะ เรื่องคือหนึ่ง ข้อหนึ่งเลยคือการขอ คือพวกชอบขอของนะฮะ พวกชอบขอของคือแอดเรามาอย่างเงี้ย เราจะไปตามที่ต่างๆเนี่ย เช่นที่อย่างเงี้ย หรือจะไปที่นี่ก็ได้เนี่ย เพลงกูจะโดนลิขสิทธิ์ป่าวะเนี่ย ไม่น่าโดนนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ได้ดอกกุหลาบฟรีแล้วก็สำหรับใครที่ เข้ามาในเกมนี้แล้วก็อัปเดตเรียบร้อยแล้ว อัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วนะ จะมีการให้เรามาเต้นรำที่ อะไรนะ ชงงานกับเจ้าชายศูนย์นะครับ นี่ได้ดอกกุหลาบอีกแล้ว เนี่ยฮะ ซึ่งเราจะมาสถานที่แบบนี้ได้นะครับ โอ้แหลกแหลก รู้สึกแหลกมากเลย คนเยอะด้วย นะฮะ ก็จะมาที่สถานที่อย่างนี้ได้นะครับ มาสถานที่อย่างนี้ได้นะฮะ สวัสดีทุกคน นะฮะ ก็ถ้าเกิดเราไม่ยุ่งใครหรือว่ายืนอยู่เฉยๆเนี่ย บางทีเขาก็แอดเรามาส่งใจให้เราอย่างเงี้ย หรือว่าพวกที่ชอบแบบอะไรนะ เอาง่ายๆคือชอบขอของอะนะ นี่เห็นไหม <laughs> ขอกระซิบเฉยเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไร สวัสดีครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะอันนี้หรือว่าจะเป็นการกระซิบก็ได้นะฮะแล้วแต่นะฮะ การกระซิบก็ได้แล้วก็แอปเป็นโอเค นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละนะฮะก็ระวังพวกขอของนะฮะหนึ่งเลยคือขอของสองคือเวลาเราเล่นเนี่ยหรือว่าเราไปเจอพวกกิจกรรมในไดอารี่ของใครก็แล้วแต่นะฮะก็ให้ระวังนิดนึง นะครับ ระวังเรื่องอะไรหนึ่งคือการที่เขาให้เขาเติมเพชรหรือเติมแคสให้เนี่ยระวังให้ดีระวังเขาจะลบตัวอวตารของเรานะครับ นะครับผมเห็นไหมฮะก็ประมาณนี้แหละฮะ ประมาณนี้แหละฮะ ซึ่งที่เห็นที่ยักยักยักอยู่นี่ก็แบบเขากำลังเต้นอยู่นะเห็นลูกกลมๆตรงนี้ไหมที่เป็นเจ้าชายกับ โฉมงามกับเจ้าชายสูรนี่นะฮะก็จะเป็นการเต้นรำแล้วก็เก็บพวกคะแนนนะฮะแล้วก็ไว้แลกของได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลย ซึ่งผมเก็บของได้แค่ 2-3 อย่างมั้งจำไม่ได้ละลืม <laughs> นะฮะ ก็เรื่องอะไรนะเริ่มเติมแคสอย่าให้คนอื่นเขาเติมให้เพชรก็เหมือนกันอย่าให้คนอื่นเขาเติมให้นะฮะหรือว่ามีกิจกรรมใดๆคือเล่นได้เล่นกิจกรรมใดๆของคนอื่นเล่นได้ไม่ได้ห้ามอะไรฮะไม่ได้บอกว่าอันตรายแต่ว่าให้ระวังนิดนึงนะฮะ ถ้าเป็นการเรื่องเติมแคสเติมอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งเขาอาจจะอะไรนะ เรียกอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรวะ แอบลบอวตารของเราหรือจะแฮ็กเราก็ได้นะฮะระวังให้ดีนะฮะ ระวังให้ดีนะฮะ อย่าให้ เขาเติมให้คือเราเติมเองดีกว่านะฮะหรือไม่ก็ถ้าใครสายฟรีนะฮะสายฟรีก็ทำ อะไรนะพวกภารกิจที่เขาทำเขาให้มีให้ทำนะฮะพวก quest พวกอะไรพวกนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็มีข้อดีข้อเสียนะฮะ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคือเราสามารถไปที่นู่นไปที่ได้พบปะเพื่อนได้นะฮะ แค่นั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปอีกที่นึงแล้วกันนะฮะ ไม่อะไรอ่ะ อ๋อ แป๊บนึงนะฮะ ไปไหนดีวะ ไปไหนดี ไปนี่ก็ได้ อ๋อแหลกแหลกแหลก แหลก คือผมปรับแบบความคมชัดแบบเต็มเลยอ่ะคือ60 fps เลยอ่ะเต็มเหนียวเลยอ่ะ <laughs> แหลก <laughs> ค้าง อ๋อค้างค้างโอ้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  โอ้ไปแล้วไปแล้วไปนู้นดีกว่านะฮะอย่าอยู่ใกล้คนนะมันแหลก โอเค ซึ่งก็ถ้าใครอยากจะ add ผม add ได้นะ add ได้นะ ผู้เล่นใหม่ add ได้ ซึ่งผมจะ ถ้าวันไหนผมอยากจะ on นะฮะก็ประมาณ ทุ่มหรือ2 ทุ่มผมจะ on นะฮะผมจะ on ผมจะเล่นนะฮะ ผมจะ on ทักได้นะฮะระวังเรื่องขอของนะฮะระวังเรื่องขอของ อย่าให้ใครเติม cash เติมเพชรให้นะฮะเติมเองหรือไม่ก็สายฟรีก็เก็บเอานะฮะแล้วก็ <coughs> อะไรนะ ระวังเรื่อง อะไรนะมิจฉาชีพต่างๆนะครับผมอย่าเชื่อใจใครง่ายๆนะเพราะว่า <coughs> เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแบบ เนี่ยก็เห็นอยู่คือเราไม่รู้จากหน้าตาเขานะคือเขาเป็นใครเราก็ไม่รู้ ซึ่งเราสามารถสร้างบทของเราเองได้อะนะฮะ ซึ่งบทที่ผมเล่นอยู่นี่คืออะไรนะเจ้าชายแวมไพร์นะแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกนะโปรโมทตัวเองซะงั้น <laughs> แล้วก็พอแค่นี้ก่อนอะไรอะ อ๋อเนี่ยฮะก็เป็นเหมือนกับน้องสาวในเกมได้นะคือแบบเอ้ยใครอยากมีเพื่อนอยากมีแฟนในเกมหรือว่าใครโสดจริงๆก็หาแฟนจริงๆในนี้ก็ได้นะฮะแล้วค่อยไปคุยในแชทเอานะฮะเนี่ย ไปคุยในแชทเอานะฮะเนี่ย <laughs> ซึ่งผมก็ไม่ค่อยตอบปรับรับคำกับใครมากนักหรอกนะฮะเพราะผมอะไรนะอยากเป็นแค่พี่ชายมากกว่าตามที่ผมเขียนไว้อะ เนี่ยรักแท้ขอแค่พี่ชายก็พอนะฮะ โอเคฮะก็ คลิปหน้าผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่น Outlast ภาคแรกอยู่นะฮะ คิดอยู่จะเล่นดีไหมนะฮะก็ ดูคิดดูก่อนนะฮะคือผมโพสต์ไว้ในนี้แล้วล่ะว่า ครบ30ไลค์เมื่อไหร่ผมจะเล่นนะครับ รู้สึกคลิปจะยาวไปละ9นาทีละนะฮะ <laughs> โอเคไปแล้วไปจริงๆแล้วคือแล้วก็ราตรีหน้าจะเป็นอะไรนะฮะจะเป็นคลิปอะไรนะฮะจะเป็นคลิปอะไรนะฮะในราตรีหน้าสำหรับราตรีนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ